เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเราฟัง CaseStudy กันจ้ะ โยมปู่ของผมเป็นควานช้างของพระยาพิสัยสรเดช ผู้ก่อตั้งเมืองโพนพิสัย โยมปู่มีความเคารพเลื่อมใสในตัวพระยาพิสัยสรเดชมาก เพราะพระยาพิสัยสรเดชมีคาถาอาคม เครื่องรางของขลังมากมาย โยมพ่อก็ได้รับการถ่ายทอดความเชื่อมาจากโยมปู่ จึงทำให้โยมพ่อไม่ศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เห็นไหมพอเชื่อของเหล่านี้แล้วก็มันจะห่าง บางแห่งพอเชื่อแล้วห้ามไหว้พระ เมื่อโยมพ่อมาแต่งงานกับโยมแม่ จึงมีความเชื่อคนละแนวทาง เพราะโยมแม่ถูกปลูกฝังจากโยมยายในเรื่องการทำบุญกุศล มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ต่อมาโยมพ่อป่วยเป็นโรคไต หมอจะผ่าตัด แต่ท่านไม่ยอมให้ผ่าตัด โยมพ่อก็เลยอธิษฐานว่า ถ้ารอดชีวิตจะบวช จนกระทั่งหมอได้เอ็กซเรย์ครั้งสุดท้ายบอกว่าไตฝ่อไปแล้วหนึ่งข้าง โยมพ่อจึงไม่ผ่าตัด ต่อมาท่านจึงบวชแล้วออกปฏิบัติธรรมตามป่าช้า ท่านจำพรรษาอยู่ในป่าช้าคนเดียวตลอด ซึ่งต่อมาญาติโยมก็ได้ถวายที่ใกล้ๆป่าช้า สร้างเป็นวัดให้จำพรรษา ชื่อวัดป่าสุมโน ท่านเป็นเจ้าวาดที่นี่ได้9 พรรษาแล้ว แต่ก็ยังชอบปลีกวิเวกเข้าปฏิบัติธรรมที่ป่าช้าเสมอมา คือถ้าจะอยู่ป่าช้าแล้วสบาย
ครับ
เดี๋ยวเราจะเห็นว่า โยมยายกับโยมอะไรเนี่ย
โยมแม่
ที่มีปฏิปทาแตกต่างกัน
ครับ
โยมตาของผมเป็นคนหมู่บ้านหนองกุ้งอำเภอโพนพิสัย โยมตากับโยมยายมีลูกทั้งหมด5 คน โยมแม่เป็นลูกสาวคนสุดท้อง
ครับ
โยมป้าคนโตเป็นนางงามประจำอำเภอ แต่ต่อมาไม่นานโยมป้าคนโตก็หลับตายไปเฉยๆเพราะความงามของเธอ ส่วนโยมป้าคนรองก็มีความงามไม่แพ้โยมป้าคนโต โยมตาเลยไม่ยอมให้ประกวดนางงาม เพราะเกรงว่าจะหลับตายเหมือนโยมป้าคนโต แต่ต่อมาไม่นาน โยมป้าคนรองก็หลับตายไปเฉยๆอีก งามแต่ไม่ประกวด ตัวแรกงามและประกวด
ปวดครับ
ไปก่อน งามไม่ประกวดไปทีหลัง แต่หลับตายไปเฉยๆซึ่งชาวบ้านก็ลือกันว่าเจ้าพ่อโพธิวิสัยมาเอาตัวไป ทำให้ต่อมา โยมตาซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพล ได้เลิกค้าขายสิ่งผิดกฎหมาย ต่างๆแล้วก็หันมาทำบุญกุศล
ครับ
ให้กับตัวเองครอบครัว และลูกๆที่ยังเหลืออยู่ โดยการสร้างวัดมัชฌิมาวาสแต่สร้างยังไม่ทันเสร็จโยมตาก็ถูกยิงเสียชีวิตกลางลำน้ำโขง โยมยายจึงสร้างวัดต่อจนเสร็จ เห็นไหมปฏิปทาคนละอย่างกันแต่ว่ามากลับตัวกลับใจได้ในภายหลัง
ครับ
โยมยายเป็นกำลังหลักในการทำบุญให้กับครอบครัว และมีความคิดให้ลูกหลานทำบุญกุศลเพื่ออุทิศให้โยมตาที่เสียชีวิตและให้ลูกหลานที่เป็นผู้ชายบวช ซึ่งต่อมาลูกชายทั้งสองคนก็ได้บวชคนละ1 พรรษา ต่อมาอีก10 กว่าปีลูกชายสองคนก็ นอนหลับเสียชีวิตไปอีกโดยไปเสียชีวิตที่อเมริกาคนหนึ่ง และคนหนึ่งเสียชีวิตที่หมู่บ้านหนองกุ้งหลับไปเฉยรวมลูกๆของคุณยายทั้งที่เสียชีวิตโดยการนอนหลับตายหรือที่เรียกว่าไหลตายไปทั้งหมด
สี่คน
4 คน หญิง
สอง
2ชาย
ชายสอง
2ครอบครัวของผมเคยประสบภัยบ่อยๆครั้งแรก บ้านที่อยู่ถูกน้ำลำน้ำโขงพัดไปหมดเลย ต่อมาบ้านใหม่ก็ถูกโจรปล้น โอ้ โจรเอาสมบัติไปรักษาให้ แล้วก็ไฟไหม้ แต่ดับได้ทัน จนกระทั่งทำให้ญาติพี่น้องลำบากและผมเองก็ต้องแยกจากครอบครัวมาอยู่กับโยมยายที่อายุมากตามลำพัง ซึ่งขณะนั้นโยมยายอายุ82 ปี โยมแม่ของผมแสดงผู้เขียนต้องเป็นพระเนี่ย โยมแม่อายุ76 ปี เมื่อปี 45โยมแม่ได้เดินทางมาร่วมงานสลายร่างคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวันที่3 กุมภาพันธ์ 45เดินจะถึงสภาอยู่แล้ว เกิดล้มกระทันหัน แพทย์วินิจฉัยว่ากระเพาะปัสสาวะแตก ปัจจุบันท่านป่วยเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้มาวัดไม่ไหวแล้ว แต่ก็ ฟังฝันในฝันอยู่ที่บ้าน
ว้าว
คำถาม
ครับ
โยมพ่อผมซึ่งท่านได้บวชแล้ว ท่านทำกรรมอะไรมาจึงต้องเสียไตไปข้างหนึ่ง
ครับ
และเหตุใดจึงชอบอยู่ป่าช้าครับ ซึ่งเรามีโอกาสคิดได้ว่าเคยเป็นสัปเหร่อเก่า
ครับ
หรือ เคยอะไรต่างๆเหล่านั้นใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
น่าสันนิษฐานน่ะ
ครับ
แต่ว่าใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวจะมีคำตอบแต่ให้ช่วยจำคำถาม
ครับ
พี่น้องโยมแม่ทั้ง4 คนคือหญิง2ชาย2ทำไมถึงนอนหลับ
ครับ
แล้วเสียชีวิตไปเฉยๆเกี่ยวข้องกับเจ้าแม่สองนาง
อ่า
และเจ้าพ่อภูมิวิสัยหรือไม่อย่างไรครับเอาแล้วมาอีกแล้ว โยมตาทำกรรมอะไรมาจึงถูกยิงเสียชีวิต ขณะนี้โยมตาโยมยายของผมอยู่ที่ภพภูมิใด ได้รับบุญที่ผมอุทิศไปให้หรือไม่
ครับ
ช่วยจำนะ
ครับ
ครั้งหนึ่งเมื่อผมบวชใหม่ๆขณะท่องพระปาติโมกข์ในเวลากลางคืน มีความรู้สึกว่าโยมตามาขอส่วนบุญโดยได้พาโยมยายในชุดคล้ายเทพธิดามาด้วย ที่ผมเห็นเป็นโยมตาและโยมยายนะจริงหรือไม่ ไอ้ที่มาขอส่วนบุญเนี่ยแสดงว่า คงไม่ใช่เทพบุตรมั้ง เพราะโยมยายมาชุดคล้ายเทพธิดาเนี่ย
ครับ
ปกติแล้วจะมาด้วยกันคู่เนี่ยไม่ได้ ทำมาก็ตั้งเทพบุตรกับเทพธิดา
ครับ
ทำไมครอบครัวผมจึงประสบภัยหลายครั้งจนทำให้ผมต้องพลัดพรากจากครอบครัวไปกับโยมยาย โยมแม่ทำกรรมอะไรมาจึงเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้และมีโอกาสจะหายไหมครับ ต้องทำอย่างไรบ้าง เอาเรามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ พระพ่อ ที่ยังบวชอยู่เนี่ย ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ชอบอยู่ป่าช้าเนี่ย
ครับ
มีอดีตชาติคือ ท่านได้เคยเป็นทหาร กองหลัง
ครับ
ฝ่ายจัดหาเสบียงเลี้ยงกองทัพ เวลาที่กองทัพยกไปทางไหน ทหารฝ่ายเสบียงก็มักจะไปเก็บพืชผักผลไม้ของชาวบ้าน
ครับ
เพื่อเพิ่มเสบียงในระหว่างทาง
ครับ
แต่จิตก็ไม่ได้คิดจะเอาเป็นของตัว คิดแต่เพียงจะเอามาเลี้ยงกองทัพ
ครับ
คือก็ไปเก็บมาเฉยๆแล้วบางทีก็ ถ้าเจอเจ้าของบอกขอนะ ขอเชิงบังคับแหละ ดังนั้นวิบากกรรมนี้จึงทำให้ท่านเป็นโรคไต แม้จะไม่ได้คิดจะเอามาเป็นของตัวเนี่ย แต่ว่าไป เบียดเบียนพืชผักผลไม้ของเขา ต่อมาภายหลังท่านเกิดความสลดสังเวชใจ ที่เห็นความตายของข้าศึกและทหารฝ่ายตนละเกะละกะเลยเนี่ยเห็นซากศพ ท่านจึงลาออกจากราชการทหาร แล้วออกไปอยู่ที่เงียบๆตามชนบท แต่ไม่ได้บวช
ครับ
คือไปอยู่เงียบๆทำให้อัธยาศัยที่ชอบวิเวกได้ติดตัวมาถึงชาตินี้ รวมทั้งมีอสุภสัญญาและมรณานุสติ ติดตัวมาอีกด้วยจึงชอบอยู่ป่าช้า คือเห็นซากศพเป็นอสุภะ แล้วก็นึกถึงความตายอยู่เรื่อยๆท่านก็เลยยินดีอยู่ในป่าช้าโดยไม่ได้หวาดสะดุ้งกลัวผีเผลอเลย
เออ
แต่ว่าเป็นที่ที่เงียบเพราะคนเป็นๆไม่ก็อยากจะไปกัน
ครับ
มันพอเงียบก็ทำความเพียรได้
ครับ
ดังนั้น ที่ครอบครัวประสบภัยหลายครั้งเพราะ เวลากองทัพไปตีได้เมืองไหนแล้วน่ะ ไปเผาบ้านเผาเมืองแล้วปล้นสะดมทรัพย์เข้ามาน่ะก็มีจิตยินดีกับการกระทำนั้นด้วยคือดีใจกับชัยชนะเขาด้วยเนี่ย แม้ตนเองไม่ได้ทำเองเพราะเป็นทหารฝ่ายเสบียงก็ตามแต่พลอยยินดีเนี่ย
ครับ
ก็เจอมั่ง น้ำซัดมั่ง ไฟไหม้มั่งโจรปล้นมั่ง พี่น้องโยมแม่ทั้งสี่คนคือหญิงสองชายสองได้นอนหลับแล้วตายไปเฉยๆนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าแม่สองนางเลย แต่ทั้งสี่คนเคยเกิดเป็นพญานาค ซึ่งเป็นบริวารของผู้ปกครองนาคตรงสะดือแม่น้ำโขง คือส่วนที่ลึกและกว้างที่สุดของน้ำโขงนั่นแหละ เมื่อหมดอายุขัยของการเป็นนาคก็มาเกิดเป็นมนุษย์ และก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้มีสัญญาว่าจะกลับมาอยู่กับเจ้านายอีก ด้วยความจงรักภักดี เพราะว่ารับใช้เจ้านายมานานจะมีความผูกพัน และก็อธิษฐานจิตว่าจะอยู่ในโลกมนุษย์ไม่นานแล้วก็จะกลับมาอีก คือบอกเจ้านายว่าไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจะรีบตายแล้วก็มาอยู่กับเจ้านายอีก ด้วยความรักและผูกพัน ดังนั้นการที่พี่น้องของโยมแม่ทั้งสี่คนที่ละโลกก็เพราะหมดอายุขัย
ครับ
ตามความปรารถนาของตัวแล้วก็กลับเป็นพญานาคบริวารอยู่กับเจ้านายของตัวอย่างเดิมเลย ก็ เห็นไหม
ครับ
ตั้งความปรารถนาอย่างไรไปอย่างนั้น ถ้าตั้งความปรารถนาอยากได้กายมหาบุรุษก็ต้องได้กายมหาบุรุษ
ครับ
แต่ก็ต้องสั่งสมบุญไปจนกว่าจะถึงระดับนั้น โยมตาถูกยิงตายเพราะ กรรมปัจจุบัน พระชาตินี้ก็เคยไปฆ่าเขาไว้เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ในทางมิชอบ
ครับ
เพราะของผิดกฎหมาย และคู่อริก็เลยตามมาเก็บเป็นกรรมปัจจุบัน ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่างบริเวณวัดที่ตัวสร้างไว้ เพราะกลับเนื้อกลับตัวทัน ได้มาสร้างบุญสร้างวัดบุญยังส่งผลก่อน แล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ก็ทำให้มีสภาพดีขึ้น
ครับ
กว่าเดิมจ้ะ ส่วนโยมยายนะเป็นคนใจบุญกุศล ใจบุญสุนทานสร้างวัดรักษาศีล ใจท่านผ่องใสจึงไปเกิดเป็นเทพธิดา มีวิมานทองใหญ่พอสมควรของชั้นยามา สวรรค์ชั้นที่3ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้ะ ก็ยิ่งมีทิพยสมบัติมากขึ้น
ครับ
เห็นไหม
โอ้
เมื่อปฏิปทาไม่เหมือนกันเนี่ย
ครับ
การกระทำไม่เหมือนกันระหว่างโยมตาโยมยายแม้เป็นสามีภรรยากัน
ครับ
แต่ตายก็ไปคนละทิศคนละทาง ส่วนเรื่องตอนบวชใหม่ๆท่องปฏิโมกข์อยู่นั้น แล้วเกิดความรู้สึกว่าโยมตาโยมยายมาหานั้น ก็เป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้นน่ะ ไม่ใช่เป็นความจริง เพราะว่า ผูกพันกับท่านทั้งสองกันเลย มีความคิดอย่างนั้นรู้สึกอย่างนั้นขึ้นมา โยมแม่ที่เป็นอัมพฤกษ์เพราะท่านฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบันจ้ะ เป็นสัตว์เล็กไม่ใช่สัตว์ใหญ่
ครับ
ให้ท่านสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆใจท่านจะได้ผ่องใส หนักเป็นเบาเบาหายตายก็ไปดี สั่งสมบุญให้เยอะๆแล้วก็ตั้งเป้าหมายไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษกันดีกว่า
สาธุ
เอาเรามาดูภาพกันหน่อยนะจ๊ะ พระพ่อในอดีตชาติเคยเป็นทหารกองหลังฝ่ายสนับสนุนเสบียง หาอาหารเลี้ยงกองทัพ
ครับ
เวลากองทัพเดินทางไปทางไหน บางทีก็มักจะไปเอาพืชผักผลไม้ข้างทาง ที่ชาวบ้านปลูกไว้มาเสริมเสบียง โดยที่ชาวบ้านเขาก็ไม่อนุญาต คือก็ไปหยิบมาเฉยๆแหละ ซึ่งจิตก็ไม่ได้คิดที่จะเอามาเพื่อตัวเองนะแต่คิดจะเอามาช่วยเสริมเลี้ยงกองทัพ ไม่ได้ไปขโมยแต่ว่าไปขโมยเข้ามา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เป็นโรคไต เสียไตไปข้างหนึ่ง ภายหลังเห็นคนตายในสนามรบมากเข้ามากเข้า เกิดความสลดในความตายและความไม่งามของร่างกาย โอ้เบื่อเบื่อ ภายหลังจึงลาราชการเปลี่ยนตัวไปอยู่วิเวกแบบชาวบ้าน แต่นั้นจึงทำให้ชอบนิสัยวิเวกติดมาและมักมีมรณาสติ และมรณะสัญญาเป็นอารมณ์ มีอสุภสัญญา กับมรณาสติเป็นอารมณ์ พี่น้องทั้งสี่ของโยมแม่นอนหลับเสียชีวิตไปเฉยๆไม่เกี่ยวกับเจ้าแม่สองนางและเจ้าพ่อโพนวิสัย แต่เกี่ยวกับเจ้านายดั้งเดิม ซึ่งเป็นผู้ปกครองภพพญานาคในส่วนที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง และอดีตทั้งสี่คนเคยเป็นบริวารของพญานาคที่อยู่ที่สะดือแม่น้ำโขงตรงโพนพิสัย และรับใช้เจ้านายด้วยความซื่อสัตย์จงรักภักดีและผูกพัน ก่อนที่จะตายในชาตินั้นก็ได้สัญญาและอธิษฐานว่า ถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์ก็จะไม่ขออยู่นานจะรีบกลับมาอยู่กับเจ้านาย เพราะว่า รักและผูกพัน ดังนั้นชาตินี้จึงหมดอายุขัยเร็ว และกลับไปอยู่กับเจ้านายตามคำสัญญาและคำอธิษฐาน คือใจเนี่ยมันผูกไว้ตรงไหนก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละ ที่โยมตาถูกยิงเสียชีวิตเพราะกรรมในปัจจุบันเคยฆ่าคนเอาไว้ คู่อริก็ตาม มาเก็บเอาแต่บุญที่สร้างวัดไว้ทำให้ไม่ต้องไปอบาย และไปเกิดเป็นภูมิเทวาอยู่ที่วัดที่ตนเองสร้างไว้เพราะใจผูกพัน นี่เป็นภาพสมมุติทั้งสิ้นนะ
ครับ
ส่วนโยมยายได้บุญสร้างวัดและบุญกุศลอย่างหนึ่งนิดจึงได้เป็นเทพธิดาอยู่ที่ชั้นยามา คนละเรื่องกันเลย
ครับ
นี่ถ้าโยมยายลงมาจากบนสวรรค์นี่ โยมตาต้องยกมือไหว้นะ กราบไหว้ บุญอย่างเดียวไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าถือสิทธิ์ว่าเคยเป็นภรรยาของตัวจะงั้นงี้เหมือนเดิมไม่ได้นะ ต้องไปกราบนะ
ครับ
ที่ครอบครัวประสบภัยหลายครั้งเพราะเป็นเศษกันจากการที่พ่อไปยินดี เมื่อกองทัพผ่านไปถึงไหนก็ไปทำร้ายไปตีไปเผาบ้านเมืองของเขา ชนะแล้วยินดีแต่พอไปเห็นซากศพก็สลดใจ แม่มีกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบันจึงทำให้เป็นอัมพฤกษ์ ให้แม่อยู่ในบุญมากๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดี นี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆสำหรับ CaseStudy คืนนี้จ้า
สาธุ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ้า
อย่าครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ้า
อย่าครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ้า
จริงครับ
จริงแค่ไหน
แค่ชีวิตสิ